สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง กับซีรีส์วันหยุดหรรษาพารถไฟ อี พี นี้ มาชมกับศูนย์รวมขบวนรถนำเที่ยวเสาร์อาทิตย์ แอท กรุงเทพหัวลำโพง บรรยากาศเป็นยังไง เชิญชมคลิปได้เลยครับ วันนี้แอดมินยอมตื่นเช้าเลยทีเดียวนะครับเพื่อมาชมกับศูนย์รวมขบวนรถนำเที่ยวที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง โดยสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนั้นเป็นศูนย์รวมขบวนรถนำเที่ยวทั้งยอดฮิตเสาร์อาทิตย์ ขบวนรถนำเที่ยวต่างๆ โดยวันนี้พิเศษ มีขบวนรถนำเที่ยว Royal Blossom ซึ่งจอดในชานชาลาที่ห้า เป็นขบวน เก้าหนึ่งสาม ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางหัวหิน และขบวนรถนิฮะหนึ่งแปดสาม ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางลพบุรีนะครับ วันนี้รถนำเที่ยวนี้สุดยอดฮิตเลยทีเดียว รวมไปถึงยอดฮิตเสาร์อาทิตย์ทั้งขบวนรถนำเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อย และสวนสนประดิพัทธ์นะครับ วันนี้ก็มาชมกับบรรยากาศยามเช้าเลยนะครับ เช้ามืด ตอนนี้รถจาก คิว เอส วาย ได้มาเคลื่อนขบวนมาต่อกับขบวนรถนำเที่ยว Royal Blossom นะครับ วันนี้จะไปหัวหิน ตลอดเดือนกันยายนเลยทีเดียว วันนี้ขบวน เก้าหนึ่งสาม นั้น Royal Blossom ทำขบวนโดย คิว เอส วาย ห้าสองสองสอง กำลังเคลื่อนขบวนเข้าต่อแล้วนะครับ โดยที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นเป็นขบวนรถธรรมดาที่ สองเจ็ดห้า ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับ ซึ่งได้เวลาออกแล้วนะครับ เคลื่อนขบวนแล้ว ซึ่งแอดมินยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ต้องหาโอกาสไปเลยทีเดียว ออกแต่เช้ามืดถึงกรุงเทพก็มืดเหมือนกันนะครับ วันนี้ขบวน สองเจ็ดห้า นั้นได้รถจากฮิราชิ สี่ห้าศูนย์สาม ผ่านไปอย่างสวยงามเลยทีเดียว สำหรับขบวน สองเจ็ดห้า ดูโล่งๆเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ขบวนรอยัลบัสซัมจอดในชานชาลาที่ห้า กลางคืนช่วงเช้ามืดก็ดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แสงไฟที่สาดส่องภายในตัวรถ สักวันหนึ่งแอดมินได้มีโอกาสขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ขอเป็นเส้นทางแบบแปลกๆหน่อย รอเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ รอบนี้ต้องไปให้ทันแน่นอนนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ กับสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง ท้ายขบวนรอยัลวัสซัมนั้นสวยงามเลยทีเดียววันนี้เห็นกันเต็มๆ ขบวนรถนำเที่ยวฮิฮะหนึ่งแปดสามนะครับเริ่มสตาร์ทรถแล้วรอเวลาออกในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โอกาสพิเศษนะนานๆทีนะครับเสาร์อาทิตย์ กับขบวนรถเร็วที่เก้าเก้าเจ็ด ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางจุกเสม็ดนะครับ เป็นขบวนรถผู้ดีอังกฤษนะครับสปรินเตอร์ นานๆทีจะได้ออกโรงนะครับ วิ่งโดยความเร็วสูงสุดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ครั้งหนึ่งนะครับแอดมินเคยได้นั่ง กับขบวนรถดีเซลแรงปรับอากาศนะครับสปรินเตอร์ในนำเที่ยวสวนนงนุชและตลาดน้ำสี่ภาค ตอนนั้นเปิดกันใหม่ๆนะครับห้าร้อยเก้าสิบบาท นำเที่ยวสวนนงนุชและตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา เป็นครั้งแรกที่แอดมินได้นั่งครับรู้สึกความเร็วสูงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวสักครั้งต้องกลับมานั่งอีกครั้งนะครับกลับไปจุกเสม็ด ลืมไม่ได้เลยนะครับกับขบวนรถนำเที่ยวสุดยอดฮิตกับขบวนเก้าศูนย์เก้าและเก้าหนึ่งหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางน้ำตกไทรโยคน้อยและสวนสนประดิพัทธ์นะครับ เป็นขบวนรถนำเที่ยวสุดยอดฮิตอีกเช่นเดียวกัน สงวนราคาที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทสำหรับชั้นสาม และปรับอากาศชั้นสองนะครับสองร้อยสี่สิบบาท ได้เวลาออกแล้วนะครับจากกรุงเทพหัวลำโพงในเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ทำลมสักแป๊บหนึ่ง เคลื่อนขบวนแล้วนะครับ กับขบวนรถนำเที่ยวสุดยอดฮิตกับขบวน เก้าศูนย์เก้า และ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เจอกันได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ยกเว้นวันสงกรานต์และวันขึ้นปีใหม่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง นั้นเงียบสงบนะครับ มีแต่ขบวนรถธรรมดาและขบวนรถนำเที่ยวนะครับ จอดเรียงอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ กับขบวนรถธรรมดาที่ สองแปดสาม ขบวนรถนำเที่ยว เก้าหนึ่งสาม ร้อยย่อวัดซ้ำ และขบวน เก้าห้าเจ็ด ที่ห้าหนึ่งแปดสาม สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับ เป็นรถเช่า วี ไอ พี และ Peace Page นะครับ เอส อาร์ ที Peace Page ได้เวลาออกนะครับ กับขบวนรถเร็วที่ เก้าเก้าเจ็ด ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางจุกเสม็ดนะครับ สงวนราคาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท กรุงเทพถึงจุกเสม็ด ขบวนรถผู้ดีอังกฤษนะครับ สปรินเตอร์ ผ่านไปอย่างสวยงามเลยทีเดียว ต้องหาโอกาสนั่งนะครับแอดมิน ตามมาติดๆนะครับ กับขบวนรถนำเที่ยว รอยัลบลอสซัม กับขบวน เก้าหนึ่งสาม ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางหัวหินนะครับ ให้สัญญาณเคลื่อนขบวนนะครับกับผคล.ตอนแรกแอดมินคิดว่าขบวนรถนำเที่ยว รอยัลบลอสซัมกับขบวนรถผู้ดีอังกฤษสปรินเตอร์จะออกพร้อมกันนะครับ วันนี้โชคดีนะครับ ออกช้านิดหน่อย ยังได้เก็บทั้งสองขบวน เคลื่อนขบวนแล้วนะครับ กับขบวน เก้าหนึ่งสาม ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางหัวหินนะครับ กับขบวนรถนำเที่ยว รอยัลบลอสซัม ผ่านไปอย่างสวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวแอดมินต้องหาโอกาสได้นั่งแน่นอนนะครับ แต่ขอเส้นทางแบบแหลมๆสักนิดนึง เขื่อนป่าสักก็ดี ถ้าตู้ยาวๆสักหน่อยนะครับ นึกถึงขบวนรถ อี เอ็น โอ เลยทีเดียวนะครับ ต่ออีกสักขบวนหนึ่งนะครับ กับขบวนรถธนาที่ สองแปดสาม ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางจุกเสม็ดนะครับ ก่อนหน้านี้แอดมินได้นั่งแค่บ้านภูตาหลวงนะครับ ตอนนี้ขยายเส้นทางไปถึงจุกเสม็ดแล้ว ก็ต้องหาโอกาสไปเหมือนกันนะครับ วันนี้ขบวน สองแปดสาม นั้นทำขบวนโดย อัสตอม สี่หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ วิ่งยาวถึงจุกเสม็ดเลยทีเดียว วันนี้แลจะยาวเป็นพิเศษนะครับกับขบวนรถธรรมดาที่สองแปดสาม น่าจะมีเช่าหรือเพื่ออำนวยกับผู้โดยสารนะครับ ครั้งหนึ่งแอดมินเคยไปทีแบบแน่นตู้เลยทีเดียวนะครับ บางทีแน่นตั้งแต่ต้นทางแล้ว ยาวยังกับขบวนรถเร็วเลยทีเดียวนะครับแต่จอดทุกป้ายนะครับเป็นขบวนรถธรรมดาที่จอดทุกป้าย ยาวมากๆเลย
ทราบอีกหนึ่งนาทีจะได้เวลาขบวนรถนำเที่ยวขบวน
ส่งท้ายกันนะครับกับขบวน เก้าห้าเจ็ด
ลพบุรีเที่ยวกำหนดเวลา
ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางลพบุรีนะครับ
จะออกจากสถานี
กับขบวนรถนำเที่ยวฮิฮะหนึ่งแปดสาม วันนี้เป็นชุดที่สองเหมือนกันนะครับที่ไปลพบุรี พอรอให้สัญญาณแล้วนะครับเคลื่อนขบวนออกแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับแอดมินเคยนั่งไปกับขบวนรถนำเที่ยวฮิฮะหนึ่งแปดสามนะครับ แต่เป็นชุดที่หนึ่งครับ วิ่งไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ปีนี้อาจจะเปลี่ยนใจนะครับเป็น Royal Blossom แทน เคลื่อนขบวนแล้วนะครับ กับขบวน เก้าห้าเจ็ด ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางลพบุรีนะครับ เป็นขบวนรถนำเที่ยวฮิฮะหนึ่งแปดสามในชุดที่สองนะครับ ผ่านไปอย่างสวยงามเลยทีเดียว เหมือนเสียงล้อด้านหลังน่าจะเป็นอะไรนะครับ เห็นกึกกึกกึกตั้งหลายรอบนะตั้งแต่แอดมินไปดักที่สะพานขึงก็ยังได้ยินนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตาม และติดตามคลิปใหม่ใน อี พี ต่อไปกับซีรีส์วันหยุดหรรษาพาวุ่นรถไฟ สวัสดีครับ